เดิมพันอยู่บ่เท่าไหร สองร้อย เอา กำลังเตะก็เดิมพันพี่น้อง เบิ้ง โอ้ คมคม ศูนย์หนึ่ง เสิร์ฟต่อ โอ้เสิร์ฟยอดโอ้ โอ้เตะหนักๆเลย
โอ้ยใจมันสิขาดตายเลย
<laughs> นักเตะกำลังไปหลับโทรศัพท์อยู่เมียโทรมา <laughs> เสิร์ฟต่อ โอ้โหเตะไทย เตะใส่ทานผู้ชม <laughs> เปลี่ยนเสิร์ฟ อ้าวทางนี้ก็เสิร์ฟบอกคือกันวะ โอ้
ไปเปลี่ยนเซิร์ฟ ไปเปลี่ยนเซิร์ฟ
เสิร์ฟบอคามอีกแล้ว เปลี่ยนเสิร์ฟเสิร์ฟต่อเตะตะกร้อเดิมพัน ฟาด
สองต่อหนึ่ง
หัวลูกเดียวนี่พวกมันมี
เปลี่ยนเซิร์ฟหนึ่งสอง
เปลี่ยนเสิร์ฟหนึ่งสองพี่น้องกำลังเดิมพันอย่างนักเลยนี่สองร้อย <laughs> เต็มที่ <laughs>
สองสองไป
โอ้จำ
สามสอง สี่สอง
เสือบ่อคาม
เสิร์ฟสองสี่
โอ้
สามสี่ เสิร์ฟ สี่สาม เสิร์ฟ สามสี่ สี่เท่า
จำโอ้
ไปเปลี่ยนเซิร์ฟสี่สี่ เสิร์ฟ สี่ ห้าสี่
<laughs> ฟังตอน ช่วงเช้าๆพม่ามันแล่นตามลูกมัน ลงพุ่นแหละตามรถ <laughs> ลื่น อืม
หกสี่
อ้าว กินให้บ่ได้นะ
เจ็ดสี่ แปดสี่
เอาแล้วแปดสี่แล้ว
ไปเปลี่ยนเซิร์ฟ สี่แปด
คุยไปคุยมาเหลี่ยมไฟเลย
เปลี่ยนเซิร์ฟแปดสี่ เปลี่ยนเสิร์ฟ สี่ต่อแปด
แต้มหลอกตัว
เอาแพ้ใส่แป้งไหม
ไปเสิร์ฟอ่ะเอาเลยเสิร์ฟไปเสิร์ฟ เออเปลี่ยนเสิร์ฟแปดสี่
แข่งเก่ง
ไปเปลี่ยนเสิร์ฟเหมือนเดิม
มันบ่จะก่อนเสิร์ฟ
เปลี่ยนเสิร์ฟเหมือนเดิม
แต้มหลอกตัวนี้
แปดสี่
<laughs>
เออ
โอ้ที่ก็เกิดแก้แค่น้องเสือใจเย็นเสือ เราจะได้แก้อยู่แล้วแหละ ใจใจเลย เออ โอ้ยเสือป่ะ มันไม่ได้เป็นแหละ เดี๋ยวกันเลยตัวเดียวเขาเดียวไม่ดีกว่า
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้เอาได้ โอ้
เปลี่ยนเซิร์ฟ
มันก็บ่เว้นคือกัน ลองมึงจะชาววัด
ห้า เฮ้ยไปเสิร์ฟไป ห้าแปด
เดี๋ยวนี้ยกเกมนี้ลงก่อนนะ เอาจะไปเจอ
เรียบร้อย
หกแปด
แกยังมาเข้าขาดที่ไรกับไร
หกแปดไป เสิร์ฟ แปดหก เสิร์ฟ หกต่อแปดเหมือนเดิม เสิร์ฟแปดต่อหก เสิร์ฟหกแปด
มึงออกสองเที่ยแล้วเนี่ยเอา
เปลี่ยนเสิร์ฟแปดหก
ว้าวเกี่ยวมาปาดกันเลย เฮ้ย
หกแปด
แตกแล้วแตกแล้ววันนี้ <laughs> มันหนาว <laughs> ฟาด
ได้ได้ได้
แปดเจ็ด
จากสเตเดียมอยู่
เอาว่าเตะเดียวฮะอาเซียต้องชมมึง มึงอ่ะกูลูกสาวเกียร์ของคุณ เตะเดียว นั่นเดียวนี่ใช้ใช้เลยตัวเอง ถ้าเตะเดียวเลย เดียวเจ้าฮะ
โอ้ ฟ้า
เจ้าคุยถึงแล้วเห็นเจ้า เจ้าคุยถึงแล้วเจ้าว่าอะไร
ที่ไหนได้ ไปจงเตะ
สบายดีพี่น้อง
นี่นี่
เห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง
นี่ไง
เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องสบายดี
ลงนะ ถอดวิ